ตอนที่ 43 ฝ่าบาทท่านรู้จักนั้นหรือพะยะค่ะ ฮึแน่นอน ติ้งหยงโหวท่านเลี้ยงลูกสาวได้ดีจริงๆอะฝ่าบาท มีอะไรก็คุยกันดีๆเถอะเพคะ ข้าว่าระหว่างเราคงมีการเข้าใจผิดบางอย่าง เข้าใจผิดอะไร คิดไม่ถึงเลยว่าสตรีผู้สง่างามในจวนโหวจะปลอมตัวเป็นผู้ชาย เจ้าเป็นผู้หญิง แล้วเจ้ายังจะเข้าไปในโปรดระวังคำพูดด้วยเพคะ ฝ่าบาทอยากจะพนันกับข้าอีกสักตั้งไหมล่ะ ฝ่าบาททรงรู้จักกับท่านพี่ได้อย่างไร เขาไม่ได้มาเพื่อขอโทษข้าหรอกหรือ ฝ่าบาทจะพาท่านพี่ไปแล้ว พวกเจ้าทำอะไรกันอยู่ พี่จี้เชียว ฝ่าบาทกำลังจะลักพาตัวคนในจวนโหวหรือพะยะค่ะ เอ๊ะ ปะบอกแล้วว่าให้ปล่อยมือ ข้าไม่หนีอยู่แล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเราถึงรู้สึกผิดตอนเห็นจี้เชียวด้วยล่ะ พี่จี้เชียวมาแล้วหรือเจ้าคะ ทั้งที่ฝ่าบาทมาหาข้าแท้ๆนึกไม่ถึงเลยว่าพอเห็นท่านพี่แล้วจะหวั่นไหว ท่านพี่เสน่ห์แรงมากใช่ไหมล่ะเจ้าคะ อ๋อ เจ้าจะบอกว่าฝ่าบาทเห็นคนหน้าตาดีแล้วอยากจะมีสัมพันธ์ด้วยงั้นหรือ เปล่านะเจ้าคะ ซิ่งเอ๋อไม่ได้หมายความแบบนั้นซิ่งเอ๋อจะบอกว่า ข้าเห็นคนหน้าตาดีแล้วอยากจะมีสัมพันธ์งั้นหรือตลกสิ้นดี ผู้หญิงที่ข้าเคยพบเจอมาเข้าแถววนรอบเมืองหลวงได้ตั้ง3 รอบ ไม่มีอะไรที่ข้าไม่เคยพบเจอ วันนี้จี้เฉียวเป็นอะไรไปนะ พลังแปลกประหลาดของหญิงหยางระเบิดออกมาแล้วหรือไงนะ เป็นแบบนี้เหรอ ทำไมพี่จี้เฉียวถึงยังต่อต้านฝ่าบาทแล้วปกป้องนางอีก ทำไม ทำไม อ่ะซิ่งเอ๋อกับทุกคนอยู่ตรงนั้น จริงด้วย เรายังมีของขวัญวันเกิดที่จะทำให้ทุกคนอิจฉาอยู่ ท่านพี่ ไหนๆทุกคนก็มาแล้ว ทำไมท่านพี่ไม่เอาของขวัญวันเกิดที่ใช้เวลาเตรียมให้ท่านพ่อเป็นเวลานานมาแสดงให้ทุกคนดูหน่อยละเจ้าคะ พูดถึงของขวัญ ของที่ซิงเอ๋อเตรียมไว้ต้องเหมาะสมที่สุดอยู่แล้ว ได้ยินมาว่า เจ้าหาภาพวาดขององค์ชาย ซี มาใช่หรือไม่ รีบเอามาให้ทุกคนดูสิ ภาพวาดนั่นไม่ได้มาจากชายชราคนหนึ่ง เขาไม่ต้องการเงินทองใดๆ ต้องการเพียงความจริงใจ เพื่อให้ได้ภาพวาดนั้นมา ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก แต่คิดแล้ว คิดแค่ว่าทำเพื่อท่านพ่อทุกอย่างที่ทุ่มเทไปถือว่าคุ้มค่า คนที่ตอนอายุ5 ขวบ ได้เป็นนักกวี อายุ12ก็เชี่ยวชาญในการ พูดภาษาต่างๆ เป็นอดีตองค์รัชทายาท ราชวงศ์เซียนไว ใน15 ปีก็โด่งดังจากสงคราม ลิ้นกับ ประคงจื้อ มรดกขององค์ชายซี่ เวียนนางจงซิง ช่างเป็นลูกกตัญญูยิ่งนัก เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่าง แห่งความกตัญญูเลย ฮ่าแค่ได้ ภาพวาดมาก็ตื่นเต้นขนาดนี้แล้ว ถ้ารู้ว่าองค์ชายซี่ที่พวกเจ้าเทิดทูนนะเทิดทูนหนายังไม่ตายและอยู่ตรงหน้า จะไม่เป็นลมกันเลยเหรอ แย่แล้ว แย่แล้วเจ้าค่ะ คุณหนู ม้วนภาพถูกทำลาย ฮะ อะไรนะ และคนสุดท้ายที่เข้าไปในโกดังคือ คุณหนูใหญ่ เอ๊ะ